ค่าตัวนะครับ ทั้งไวน์ขาวไวน์แดงหายไปกว่าครึ่งนะครับ
ถ้าไม่ทำคลิปนี้นะฮะ แล้วบังเอิญว่า เอฟ ซี มาเห็นเอง บอกเลยว่ามีงอนแน่นอนนะครับ พอดีอย่างนี้ครับ บังเอิญว่าวันนี้ผมมาทำธุระในซอยนี้นะครับ แล้วมีความจำเป็นต้องมาจอดรถในคอนโดนี้ แล้วก็มาเจอร้านนี้ฮะ ไม่น่าเชื่อว่ามีร้านแบบนี้อยู่ใต้คอนโดแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าขุมทรัพย์วันนี้คืออะไรนะฮะไป
ขุมทรัพย์ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ครับทางด้านซ้ายมือผมนะครับจากบารอสซาออสเตรเลียยี่ห้อนี้คงไม่ต้องพูดกันเยอะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะและยังมีอีกเป็นเกือบพันฉลากนะฮะทั้งจากฝรั่งเศสสเปนอิตาลีนะครับอเมริกาก็มีครับเดี๋ยวไปดูนะครับกลุ่มนี้นะครับที่เห็นเป็นแค่บางส่วนนะครับบอกเลยว่า ค่าตัวนะครับทั้งไวน์ขาวไวน์แดงหายไปกว่าครึ่งนะครับแล้วถ้าเป็นกลุ่มพวกตัวท็อปแบบนี้นะครับตัวนี้นะมาจากบารอสซารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนี่ นะครับเป็นบินหกร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จากบอกโดนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับมาโกส่วนคนนี้ King of Italian Barolo นะครับมาจากทางเหนือของอิตาลีนะครับแล้วนี่ฮะนาพาแคลิฟอร์เนียคนนี้นะ Stag's Leap บอกเลยถ้าตามตามเงื่อนไขค่าตัวก็หายไปกว่าครึ่งเหมือนกันครับ
และนอกจากน้ำองุ่นแดงองุ่นขาวนะครับแชมเปญ sparkling หรือ Prosecco นะยังมีสปิริตอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่นะฮะอย่างขวดนี้นะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะมาจากตระกูล Suntory นะครับขวดนี้เป็น blend วิสกี้นะครับฮิบิกินะฮะเป็น blend วิสกี้ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับบอกเลยว่าหลายคนไม่รู้นะครับแล้วก็พวกนี้นะฮะ ค่าตัวหายไปพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับโอเคครับมาที่นี่นะครับไม่ใช่มีเฉพาะเครื่องดื่มนะฮะยังมีพวกอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก screw pull หรือว่าพวก decanter นะครับแล้วก็แก้วไวน์ชนิดต่างๆก็มีนะครับเป็นของเยอรมันยี่ห้อสวิลเซลนะครับบอกเลยว่าแบรนด์นี้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงมีกาแฟด้วยนะครับยี่ห้อ Illy จากอิตาลีนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นป้าย Illy นะครับตามพวกร้าน bistro หรือบาร์ร้านอาหารต่างๆแล้วก็สงสัยว่า Illy มันคืออะไรนี่มันคือกาแฟจากประเทศอิตาลีนะครับและอย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์นะทุกสาขาเขามี wine tasting ด้วยนะครับนี่ฮะตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปยาวๆจนไปถึงสองทุ่มเลยครับจัดไปครับ เอาเป็นว่านะครับใครที่ว่างหรือใครที่ไม่ว่างก็ต้องหาเวลาว่างมาให้ได้นะครับเพราะว่าแคมเปญดีๆแบบนี้ไม่ได้จัดขึ้นบ่อยๆนะครับเราจัดขึ้นกันที่นะครับโชว์รูม italisia ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเลยนะครับกว่า ยี่สิบ สาขานะครับใครสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับยาวๆไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยนะครับโอเคนะครับใครที่เป็นสายดื่มแบบผมนะฮะงานนี้พลาดไม่ได้แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขา Park ยี่สิบสี่นะครับในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับเข้ามาจอดรถในคอนโด Park Origin ได้เลยนะครับโอเคนะครับงานนี้ พลาดไม่ได้ครับ